ตัดน้ำเต้า ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม แล้วก็ลูกที่สี่ติดกันเลย ลูกที่ห้า แล้วก็ลูกนี้ลูกที่หก แล้วก็มาลูกที่เจ็ด ลูกนี้ลูกที่แปด ใหญ่มากเลย
เรียบร้อยจ้า น้ำเต้าได้ทั้งหมด 8 ลูก ยังแถมมีบวบมาอีกตั้ง 4 ลูกเลย